เพียงแค่เห็นบรรยากาศก็รู้แล้วล่ะค่ะ ว่านี่คือความสุข สุขที่ได้ท่องเที่ยว สุขที่ได้เปิดหูเปิดตา และสุขที่ไม่ต้องเดินอยู่ในกรอบ ที่ที่เห็นนี้คือสะพานข้ามแม่น้ำทูโบน อยู่ที่เมืองฮอยอัน ประเทศเวียดนามค่ะ นี่คือแม่น้ำทูโบน ซึ่งเป็นแม่น้ำสายที่สวยงามที่สุดในเวียดนาม แม่น้ำทูโบนแห่งนี้มีต้นกำเนิดมาจากภูเขางอกกลิน และไหลลงสู่ทะเลจีนตะวันออก มีปากแม่น้ำที่ใหญ่ ซึ่งง่ายต่อการเดินเรือและการติดต่อค้าขาย ก็ด้วยเหตุนี้แหละค่ะ จึงส่งผลให้แม่น้ำทูโบนเนี่ยกลายเป็นจุดหมายปลายทางทางการค้าระหว่างประเทศ แล้วก็ยังเป็นจุดพักเรือสินค้า เป็นจำนวนมากด้วย ซึ่งเรือสินค้าเหล่านี้เตรียมที่จะมุ่งหน้าสู่ประเทศจีนและประเทศอื่นๆ เรือที่เห็นเป็นจำนวนมากนี้นะคะ เป็นเรือที่กำลังรอรับผู้โดยสาร ที่จะล่องเรือในยามค่ำคืน ชมเมืองฮอยอัน สำหรับค่าโดยสาร เขาคิดราคาเหมาต่อลำ ซึ่งก็แตกต่างกันไป บางลำก็ได้ในราคาแพง บางลำก็ว่าจ้างในราคาถูก ทางนี้ขึ้นอยู่กับว่าใครต่อได้เก่งแค่ไหน ส่วนบริเวณสองฝากฝั่งของแม่น้ำก็จะมีร้านอาหารและเก้าอี้มาวางไว้สำหรับลูกค้า ซึ่งที่นี่ส่วนใหญ่แล้วเขาจะใช้เก้าอี้แบบเตี้ยๆ แต่แข็งแรงค่ะ สำหรับเก้าอี้ขนาดใหญ่เหมือนบ้านเรา มีเหมือนกันค่ะเป็นบางร้าน แต่หาค่อนข้างยาก ที่ใช้เก้าอี้เล็ก อาจจะเป็นเพราะว่าสะดวกในการเก็บ การวาง อันเนื่องมาจากข้อจำกัดของพื้นที่นั่นแหละค่ะ สำหรับการล่องเรือไปตามแม่น้ำทูโบนี้ ระยะทางไป กลับ ใช้เวลาประมาณ สี่สิบ นาที เมื่อล่องเรือไป เราก็จะได้เห็นทิวทัศน์ของเมือง ซึ่งเป็นอีกมุมหนึ่งในยามค่ำคืน นี่ก็มีนักท่องเที่ยวมาเข้าแถวยาวเหยียดเลยทีเดียวค่ะ เพื่อจะลงเรือ ชมความงดงามสองฟากฝั่งแม่น้ำทูโบน ส่วนเรือที่จอดอยู่ตรงนี้ก็คือ จอดรอ นายท่าเรียกไปรับผู้โดยสาร ซึ่งก็หมุนเวียนไปตามลำดับ ส่วนเราก็จะข้ามฟากสะพานจากฟากนี้ เพื่อไปยังฝั่งอีกฝั่งหนึ่ง และฝั่งที่ว่าก็คือ ตลาดกลางคืนของฮอยอัน ที่นี่มีโคมไฟเปิดขายเรียงรายแข่งกัน ตรงทางเข้าจะมีร้านขายโคม ซึ่ง มีสีสันหลากหลาย เราสามารถขอเข้าไปถ่ายภาพได้ค่ะ แต่ว่าก็ต้องมีค่าสมนาคุณให้แก่เจ้าของร้าน นิดๆหน่อยๆเอง เมืองฮอยอันนี่ถือว่าเป็นเมืองแห่งโคมไฟ ตกตอนกลางคืนก็จะเห็นแสงไฟจากโคมไฟสว่างไสวทั่วไปหมด ตอนกลางวันก็มีโคมไฟให้เห็น หลากหลายแบบหลากหลายสีสัน สวยงามจนน่าหลงไหลเลยล่ะค่ะ ถ้าพูดถึงโคมไฟแล้ว จะมีแพร่กระจายอยู่ทั่วไปในเอเชีย ไม่ว่าจะเป็นจีน เป็นญี่ปุ่น โคมของไทย หรือว่าในเวียดนามแห่งนี้ก็ตาม สำหรับโคมของเวียดนามนั้น มีเสน่ห์ไม่แพ้ชาติใดๆเลย ทั้งสีสัน รูปทรง ที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว ซึ่งให้ความรู้สึกอบอุ่น ชวนหลงไหลมากเลยทีเดียวค่ะ ดูโคมของเวียดนามมาเสียเพลินเลย เราลองไปดูร้านอาหารสิคะ มีอาหารทั้งคาวทั้งหวาน หลากหลายชนิด ให้เราได้เลือกซื้อเลือกหา เลือกชิม งั้น ลองไปดูบรรยากาศของร้าน ใน ตลาดกลางคืนฮอยอัน ว่ามีอาหารและสินค้าชนิดใดอีกบ้าง ที่น่าสนใจ ไปกันเลยค่ะ บรรยากาศก็เต็มไปด้วยร้านค้า ร้านขายของฝาก สตรีทฟู้ด ทั้งสองข้างทางเลยค่ะ แม่ค้าส่งเสียงเจ้ยแจ้ว เพื่อเรียกลูกค้า
ห้าร้อยบาท Đây cái đường นี่ค่ะ อ่ะ อ่ะ Thailand Thailand là อ่าสวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ สวยมาก
สวยมาก
สวยมาก Yes. อ่า I Thailand Thailand <laughs> Thailand Speak Thai. No. นิดหน่อย นิดหน่อยนิดหน่อย
ฮัลโหล แพงไหมคะเนี่ย
อ๋อ Just one.
How, how much?
So one hundred thousand for one.
One hundred thousand?
Yes. Yes.
นั่นคือราคา หนึ่งแสนดอง คิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทค่ะ สินค้าพวกนี้บ้านเราก็มี ไม่ต้องหอบ ไม่ต้องหิ้ว ให้เสียเวลา กลับมาอุดหนุนสินค้าไทยของเราดีกว่าค่ะ บางร้านก็ขายอาหารทะเล ดูสิคะ ตัวเบอเริ่มเลยค่ะ เดินมาตั้งนาน ชักจะเมื่อยแล้วล่ะค่ะ งั้นขอเดินกลับไปนั่งริมฝั่งแม่น้ำทูโบน เพื่อชมความงดงามของเรือ และแสงไฟจากกระทงน้อยๆ ที่ล่องลอยไปกับสายน้ำ และเรือ แห่งลำน้ำทูโบน ทั้งหมดนี่คือตลาดกลางคืนฮอยอัน ที่ใครมาที่ฮอยอัน ก็ต้องเน้นการเดินชมเมือง ปั่นจักรยาน นั่งรถสามล้อที่เรียกว่าซิโคล มีความสุข สนุกสนาน ได้เปิดหูเปิดตาค่ะ และนี่คือทางเลือกหนึ่งของคนวัยเกษียณที่จะหาความสุขให้แก่ตัวเอง อย่างไร้พรมแดน วันนี้ไปก่อนนะคะ ไว้ติดตามตอนต่อๆไปของทริปเวียดนามกลาง อย่าลืมติดตามรับชมนะคะ